ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีเมษ โดยหมอช้าง ไปดูกันค่ะว่า หมอช้างจะทำนายดวงของชาวราศีเมษไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีเมษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวราศีเมษ เป็นปีที่มีข่าวดี โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในเรื่องของการงานและการศึกษา การเงินก็จะสดใสตลอดทั้งปี มีโอกาสได้เงินก้อนโต หรือได้เจอโชคลาภใหญ่ ส่วนความรักจะมีความสุขมากขึ้น สุขภาพ ถ้ามีปัญหาสามารถหาหมอและรักษาได้ แต่ต้องไม่ประมาทอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ อย่างไรก็ดี หมอช้างกล่าวปิดท้ายไว้ว่า การทำบุญสะสมไว้ ไม่ว่าจะในรูปแบบของการบริจาคทาน การใส่บาตร ถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลาทำทาน ตามที่ศรัทธาและสะดวก หรือแม้แต่การนั่งสมาธิสวดมนต์ การแผ่เมตตา ก็ย่อมส่งผลดีต่อตัวท่านเองเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ